สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับจูนอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะร้อยวันพันปีมาแล้วนะคะเชียงใหม่นะคะก็ไม่ได้มานานมากนะคะประมาณแบบสิบปีได้อะไรอย่างนี้นะคะตอนคือกำลังจะไปเอารถกันนะคะพอดีจูนเช่ารถไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวผู้ร่วมทริปของเรานะคะก็คือหมูหวานนะจ๊ะ
ตัวจีนจ้า
ตัวจีนจ้า พี่ขวัญนะคะแล้วก็พี่ทอมนะคะผู้อาวุโสไหนอะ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 
เฮ้ยมีไดโซะเราแวะซื้อนี่เปล่าขาตั้งมือถือมาดูแมพ นี่ที่ขับอ่ะขวัญวางไว้หน้าขาพี่ทอมแล้วก็ฟังเสียงเอาเพราะว่าเพื่อนขวัญช่วยอะไรขวัญไม่ได้เลย
นั่ง
นี่คือสัญญาณของทริปนี้นะคะ กินเสร็จพี่ขวัญนั่งข้างหน้านะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาที่ร้านทานสินัมเบอร์เอ็กนะคะจะบอกว่าคนเยอะมาก มูลมหาชนปะ
แคนดิดแคนดิด
ขายไปประมาณล้านแปด
ดูดิ อันนี้น่ารัก เกียรูปแรกรูปหลังๆเมื่อกี้ได้แล้วปะ
นี่คือเจ้าของ vlog นะฮะ มันจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินมาแพงมันต้องเอาให้คุ้ม
ได้แล้วปะ
เนี่ยตอนเนี้ย
ได้ปะได้ปะไหนไหนเอาดูรูปที่ได้ดิ
ประมาณเนี้ยมาอากาศมันจะเราจะได้เป็ดเข้ามามันจะแบบสลับสลับสลับ
แน่นอนจริง
ทุกคนคะตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะจะบอกว่าห้องพักน่ารักมากอันนี้นะคะเป็นห้องพักชั้นบนเฮ้ยเขานั่งกับหมูอ่ะนะ
ได้มีผาจำลองด้วยจูนปีนขึ้นมา
อันนี้ก็คือที่พักข้างล่างนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ เอ่อ
ที่นอนขับรถ
ที่นอนคนขับรถก็เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินแถวนิมมานนะคะเพราะว่าที่พักแถวนี้อยู่ใกล้นิมมานแล้วคือเดินไปง่ายมากนะคะทุกคนไปค่ะ
หัวก๊อกน้ำนางเป็นรูปหมีด้วยนะเผื่อ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่ Memorize Cafe นะคะมากินบราวนี่ค่ะ
Mama said when you fly away, like a leaf in the wind, pick a rose from that other place. Where
ไม่อร่อยว่ะ
อร่อยไหม ดีไหมฮะ
ดือ ขออนุญาตถอนคำพูดว่ากินทีละสิบช็อตก็ได้
Beauty blogger ทำไงคะ
อะไรนะคะ
เป็น beauty blogger ทำไงคะ โอเคค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
สิ่งที่ทอมอ่ะ
อ่ะอ่ะโฟกัสนะคะคุณผู้ชมโฟกัสนะคะอ่าโอเคเข้าเปล่าโฟกัสเข้าไหมอ่ะเข้าแล้วค่ะ
อ่ะค่ะ
แดกงี้
Morning นะคะทุกคนจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยคือลืมปิดคลิปเพราะว่าตอนแรกก็คือแบบเหมือนไปกินอะไรชิลๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปหาแบบไก่ทอดเที่ยงคืนกันนะพี่ขวัญเนาะ
ใช
แล้วก็คืออะไรหลงหลงไปจนถึงตีหนึ่งก็เลยแบบกว่าจะได้กินเสร็จกับห้องมาตีสองอาบน้ำเสร็จตีสามก็เลยแบบเออนอนแหละอะไรอย่างเงี้ย
่ หลง ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไม่ไหวแล้วจริง
มันมีมันมีร้านดังอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันแบบเต็มมั้งสุดท้ายแล้วก็เลยได้ไปร้านชื่อวันจันทร์ วันจันทร์ก็โอนะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปร้านมูนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเอ้ยแปดโมงปะ
แปดโมงแล้ว
แปดโมงแต่ว่าร้านเปิดประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะก็เลยจะไปร้านมูตอนแรกกะแบบเอ้ยจะแต่งตัวไปไปมาก็แบบเออตื่นมาแปรงฟันแล้วก็ออกเลยละกัน
อืม
คนเยอะปะ
โอ้แต่ไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
เฮ้ยได้อยู
นี่ไงมีประมาณสามสี่คน
่ อ่าไปค่ะ แล้วคือดูสภาพชุดพวกเราพี่ขวัญ
สภาพชุดคนอื่น นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาทานอาหารเช้าที่ที่พักเราแล้วก็แบกมูมากินด้วย เราพักที่นี่นะคะทุกคน ร้านมูมันอยู่ใกล้ที่พักเรามากนะประมาณกี่ร้อยเมตรนะพี่ขวัญสี่
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรคือแบบตื่นมาแล้วก็ไปซื้อแล้วก็กลับมานั่งกินข้างล่างคือสบายชิลมากเราได้ทำการผ่าชำแหละนะคะทุกคน เพราะยังมีอีกสองชีวิตที่ยังไม่ตื่น
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ชิ้นแรก ชิ้นแรกคืออะไรไม่รู้อะ ที่มันที่มันไม่มีไส้อะ
มัน อืม เป็นไง
ชิ้นต่อไปก็คือ
ขอดู
ที่เหมือนข้างหน้ามันจะแบบ นี่นะคะ ที่ข้างหน้ามันจะกรอบๆสตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้เป็น
ทุกคนตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จออกมาแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยจูนกำลังมาที่ถนนช้างม้อยนะคะถนนช้างม้อยก่อนจะมาถ่ายรูปกันที่ร้านที่เป็นแบบสานๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเมื่อกี้ผ่านมาคือคนเยอะมาก ค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ไปถ่ายรูปที่ช้างม้อยใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือจะมากินข้าวซอยนะคะที่ข้าวซอยเสมอใจตรงถนนฟ้าห้ามนะคะ ก็ ร้อนมากร้อนแบบร้อนมากตอนนี้ก็คือแบบเกือบเที่ยงแล้วนะก็เลยแบบ รีบมากินเพราะเดี๋ยวคนเยอะนะคะโอเคไปกันค่ะ อันนี้นะคะเซต ชุดใหญ่ไฟกระพริบของมื้อนี้
เก็บยังไงให้หมดเอ่ย
เยอะมาก อืมมันอร่อยอยู่แล้วนะ
โอเคเลย
เนาะไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุง
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็กินข้าวซอยเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจูนกำลังจะไปคาเฟ่นะคะชื่อว่ากลิ่นคาเฟ่ค่ะ โอ้คนเยอะมาก
Like a cool drop of rain coming down from a
อันนี้นะคะทุกคนร้านน่ารักมากน่ารักปุ๊กปิ๊กโทนสีดีมากนะคะมีมุมให้ถ่ายรูปกลุ่มดีมากแล้วก็มีมุมข้างนอกด้วยนะคะ
It's a million to one, million to one. It really couldn't be.
นี่นะคะที่เราสั่งมานะจ๊ะ
อืมเฮ้ยอันนี้เหมือนเป็น เหมือนเป็นฟองดูอ่ะเหมือนเป็นฟองดูช็อกอ่ะใช่
อืม ข้างบนอ่ะ อร่อย
เหมือนเป็นฟองดูช็อก
อร่อย
รู้สึกตรงนี้มัน melt melt something ด้วย
กูดเยี่ยมมาก อืมมันอร่อยตรงที่มันเป็น
อืม
มันอาจจะไม่ร้อนก็ได้นะบ่ายสามครึ่งอ่ะฮะ
ไม่น่าเหลือ
คือร้อนใช่ไหมไม่น่าเหลือ
เออ
ไปฮะไป I Love Flower Farm กันฮะ
I love flower
ถึงแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินไปขึ้นซาเล้ง
เหมือนรถกาแฟ
สวัสดี
อ้าวเพิ่งมาเหมือนกันเหรอเราอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถ
เอาฮะเตรียมอุปกรณ์ห่อหุ้มฮะห่อหุ้มแดดฮะ
ทาดาทาดาถึงแล้วค่ะทุกคน
เราไปก่อนแล้วเราค่อยมากิน welcome set ถูกไหมโอ้โหแกดูคนดิ
เหมือนเขา
ไอ้จูนมึงขยับมาดูฝั่งขวาเฮียเป็นแลบเลยมึงดูดิ
โอ้โห
มึงดูดิที่นั่งเขาอ่ะ
โอ้โหแม่เจ้า
โอ้ my god คือคนเยอะมาก
อ่ะงั้นมึงไปถ่ายรูปเลยกูกูไม่ถ่ายแล้วกูเดี๋ยวกูนั่งดูอย่างเดียว
นั่ง
หารายได้เปล่า
หา
สี่ร้อยเอาสักสิบคนวันเนี้ย
ทุน หาทุนคืนโหจะบอกว่าคนเยอะมากแล้วก็แดดก็คือแรงสุดตอนเนี้ยหัวร้อนแล้วเนี่ยนี่นะฮะช่างกล้องแล้วก็นางแบบนะจ๊ะโอ้ยตรงนี้สวย
อ่ะเข้าไปดิ
ขอความรู้สึกหน่อยฮะ
ไม่พูดดีกว่าดูแต่เด็กเนี่ย
มาทำอะไรที่นี่
เออพาพี่มาทำอะไรที่นี่วะจูน
ไปนี่เราหวานเจี๊ยบเลยเก๊กฮวยหวานไหม
โคตรสดชื่นอ่ะ
ดีเวอร์
เก๊กฮวยหวานไหม
อันนี้นะคะขนมที่มีแถมในชุดกับน้ำซึ่งหมดไปแล้ว
คนเยอะมาก
อืม ไปค่ะทุกคนเราจะไปไหนกันนะฮะ
กินหมูกระทะ
หมูกระทะช้างเผือกใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเราจะไปพิสูจน์ข้าวผัดเกลือ
เออข้าวผัดเกลือ
ร้อนไหมเจจูน
ร้อนมาก ตอนนี้คือรู้สึกว่า
หน้าเมือก
ดู โอ้ บอกกันเลยว่าไม่รอดอ้าวผิดผิดเข้าผิดประตู
ไม่ร้อน
ไปค่ะทุกคนไปกินหมูกระทะกันจ้า
หมูกระทะจ้า
หมูกระทะจ้า เอ๊ถึงแล้วนะคะเรามาถึงร้านหมูกระทะช้างเผือกแล้วค่ะหิวมากเย้
เย่เย่ ข้าวผัดเกลือ มีโต๊ะไหมรีบก่อน
มีโต๊ะไหม หมูกระทะช้างเผือกนะจ๊ะไปฮะ ไปกัน หมูหมูหมูหุ้ยเบคอนน่ากินอ่ะ
ใช่
อันนี้นะคะก็คือทีเด็ดก็คือข้าวผัดเกลือกากหมูนะคะ แล้วก็โรยอันนี้นะจ๊ะ
เอาอีกถ้วยไหมหรือว่าพอละเอาเยอะ
เอาเยอะไหม นี่นะคะหมูกระทะช้างเผือกจ้า
ๆโอ้
ผู้โดยสารหล่นผู้โดยสารหล่น
ผู้โดยสารแบบตกตกระหว่างทาง
ข้าวผัดกากหมูนะจ๊ะที่เราจะมากินเพราะว่าเมนูนี้เลยมา
คือมันทำหัวอาหารมันมีการผลิตหลายอย่างให้หลายเจ้าเลย
อืม
แต่พอมาทำตลาดเองแม่งแข็งมาก
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
น้ำจิ้มอร่อย หมูก็หมักโอเค
อืม หมูหมักดีใช่ ทุกคนตอนนี้นะคะจุนก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะจะบอกว่าระหว่างที่ทำกำลังถ่ายตรงร้านหมูกระทะคือแบตหมดตัดไปเลยก็เลยแบบไม่ได้ปิดคลิปนะคะก็เลยมาปิดคลิปที่ห้องนะคะเพราะเมื่อกี้ไปเดินถนนคนเดินมานะคะจะบอกว่าเหนื่อยมากร้อนมากเมื่อยขามากแล้วก็อิ่มมากก็เดี๋ยวจุนจะไปอาบน้ำนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นแม่กำปองนะคะไปพักที่ ลานนาลานนาเลยวะลานนาวาย ไปพักที่ลานนาวายนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจุนก็ออกมาจากที่พักแล้วนะคะแล้วก็กำลังมาคาเฟ่ชื่อว่า Yellow Cafe นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้กับแถวนิมมานที่จุนพักเลยนะคะนี่นะคะไม่มีคนเลยประมาณปกติคือดีมากเฮ้ยอันนี้มุมมหาชนอีกมุมหนึ่งที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะ เช้านี้นะคะทุกคนเดินกันประมาณ แปดพัน รอบ
ตอนนี้ถ้ารวมระยะทางสี่คนเดินขึ้นดอยอินทนนท์ได้แล้วครับ
<laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ร้าน โกเผือกโกดำแล้วจ้าแดงเห็นไหมแต่ว่าคนเยอะมาก
ตัวดำ ใช่
ก็คือบอกว่าวันนี้หน้าเหนื่อยมากหน้าทุกคนแบบไม่ไหวแล้ว
ใช่เหนื่อยมากจริง
เพราะเมื่อวานคือ เหนื่อยมาก อันนี้นะคะ โกโคโคดำจ้า ดูทาง
โอ้ทางแบบ โค้งซ้าย
โห
โค้งเนี้ยใช่
ว้าว โอ้โห
เดี๋ยวนะ ตอนกลับตอนตัดถนนเขาคิดอะไรอะตรงเนี้ย
จบแล้ว
เพลงแม่งไม่เข้ากับบรรยากาศ
ตอนนี้นะคะถึงแม่กำปองแล้วค่ะ อากาศเย็นมาก อุ้ยอุ้ยอันนี้ อันนี้
อันเท่าไหร่คะ
อันละยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบมัน
เอาอันหนึ่ง
มันมีอะไรมั่งอะคะ
มีไข่เฉยๆค่ะ
อันนี้ไข่อย่างเดียวเลย
ไข่อย่างเดียวเลย
อ๋อ
หนึ่งอันค่ะไข่
ก็คือเหมือนไข่ตุ๋นปะ
ใช่เหมือนไข่ตุ๋น
นี่นะคะ
น้องอีฟได้เลยค่ะโอเปอเรเตอร์ได้เลย reception ชั้นแปดได้เลยวาง
มา
เดี๋ยวค่อยซื้อขาลงใหม่
มันเหมือนไข่ตุ๋นเลยนะ
เออมันคือไข่ตุ๋นแหละ
ใช่มันเหมือนไข่ตุ๋นแต่เขาเอาไข่ตอกแล้วก็เอาไปย่างบนเตาเลยเอาอะ
อร่อยอ่ะ ขอกินอีกคำหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
อืม
อร่อยอ่ะ
เนาะ
เฮ้ยดีว่ะ อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันกินที่นี่แล้วมันหนาวด้วยปะ
เออละเออเออ
เอออากาศมันเย็นไง
อากาศแม่งคงอะไรครับตรงนี้ครับ
อุ้ยดูดิถ้าเกิดกินตรงนั้นแม่งโคตรบรรยากาศดีเลย
ตอนนี้นะคะ ขากางเกงคือแบบ
โอ้ย
<laughs>
เละมาก
เละมาก ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราก็มาจอดรถไว้ตรงที่ที่เขาให้จอดนะคะ เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยคือไม่มีที่จอดรถ จริงๆอะเขามีรถรับส่งก็คือจะมีสองแถวแบบนี้ รับส่งแต่ว่าขี้เกียจรอก็เลยเดินไปเองดีกว่า ไปค่ะ ถึงอุตสาหชมที่บ้านแล้ว
Like a cool drop of rain coming down from a clear sky.
วิวสวยมาก
Like a honeybee taking off that really shouldn't fly.
กว่าจะได้กินใดๆทั้งปวงนะคะทุกคน
Like a snowflake falling down on a summer day.
ถ่ายรูป แล้วก็เปลี่ยนโต๊ะกันไปเรื่อยๆ
It's just amazing. It's a million to one, million to one. It really couldn't be.
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลานาวายนะคะทุกคนแล้วก็ทางมันชันมาก
ไม่มีบันไดด้วย
แล้วก็แบบ น่ากลัวมากคือบางคนเขาก็จะแบบว่า
น่าจะเป็นเส้นทางธรรมชาตินี้ป่ะ
จ้างให้แบบรถขับพาขึ้นไปนะคะ ก็คือ เที่ยวละหนึ่งร้อยบาทต่อคน แต่ว่า
ต้องแบบ
เดี๋ยวเราขับขึ้นไปกันค่ะโอเคค่ะ
แข้งมันชันเข้าป่า
ไปค่ะ
หาอะไรวะ หาอะไร
แต่สวยเนอะ
มาดูดูมันดูมันหาอะไรอ่ะ
โอ๊ยไม่โฟกัสแผนที่
ใช่ค่ะ สอง
ก็คือทุกอย่างมันเป็นเส้นตรงเป็นกราฟ
ก็ตอนเนี้ยกล้องฉันไม่โฟกัสแผนที่โทรศัพท์แกใดๆ
นี่ป้าลานาวายปะเนี่ย
โฟกัสสิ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 
ฮะเมตรหนึ่ง
เม็ดนึงเหรอนี่เหรอ
เมตรหนึ่งต้องออกไปนอกรถเหรอพี่ทอม
โอเค ได
ไม่ประมาณเมตรหนึ่งพี่
้
โอ้โห
ประมาณแหละ
โอ้โห
พอพอพอไม่ต้องดูเดี๋ยวจัดการเอง
พี่ทอมขับรถไปพี่ทอมขับรถไปตอนนี้นะคะ
ขับรถไป
จี พี เอส ประมาณ
ประมาณสี่เครื่อง
ล้านแปดเครื่องค่ะ
อุ้ยมีกี่เครื่องเปิดทั้งหมด
จังหวะนี้แหละพี่ทอม
เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่ปะลงข้างล่างใช่ไหม
ซ้ายนี้ใช่
ลงไปครับโอ้โห ดูฮะดูฮะดูฮะ
อันนี้หรือเปล่าของเรา
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
เอ้ยใช่ใช่ใช่
อันนี้หรือเปล่าของเรา
ไม่มันมีเหมือนกันกี่อันเลย
นี่ไงเบอร์หกใช่เลย
เออใช่
ใช่ห้องเราห้องเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้นะคะที่พักมีอ่างข้างหน้าแล้วก็ นี่ห้อง ห้องคือแบบดีมากนี่เรามีเตียงเสริมข้างล่างอีกอันหนึ่งนะคะ
เตียง
อันนี้คือข้างหลังแล้วก็นี่เขามีชุดแบบนี้ให้ด้วยน่ารักมาก ห้องน้ำนะจ๊ะ กูดมากเลิฟมาก ว้าว
ตรงนี้ปะ
ใช่
งั้นนั่งนี้เลยก็ได้ อันนี้นะคะเซตที่เราสั่งเอาไว้ กับวิว ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วเราสั่งไว้ตอนห้าโมงครึ่งตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะคะน่ากินมากนี่นะคะเราสั่งเซตหมู จุ่มลานนาแล้วก็อุ้ยฟ้าขึ้นอันนี้ซี่โครง ยำวุ้นเส้น แล้วก็
ใบเชียงดา
ใบเชียงดาวผัดไข่ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นหน้าอยู่เรื่อยแดก
กรอบๆแล้วอันนี้ก็คือไป
หรอ
หิ้วมาจากที
พี่ขวัญพี่ขวัญขอขอลบ
่ แม่กำปอง
ถ่ายวิดีโออยู่
จุ่ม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 
เพลงอะ
จุ่มจุ่มนะคะ
นี่มันดนตรีสด
ว้าว
มาละจ้า
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวพี่แฟน
นะฮะ
นะครับ ข้าวแล้วจ้ะ
จุ่มลงไปสะดุ้งจริง
อะไรไข่ location เนี่ย ลอง
อืมผักอันนี้อร่อยนะพี่ขวัญ
ใช่
ใช่เชียงดาผัดไข่แต่เราต้องไม่ต้องใช้ของจูน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือ เช้าวัน สุดท้ายที่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้จูนก็กำลัง จะไปตักบาตรนะคะเพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยเขามีแบบว่าบริการตักบาตรตอนเช้านะคะประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบ ตอนนี้ก็คือตื่นมา เจ็ดโมงสิบ กำลังจะไปรวมตัวตรงที่หน้าล็อบบี้นะคะเพื่อที่จะไปตักบาตรกันตอน เจ็ดโมงยี่สิบ ค่ะ โอเคไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือผู้รอดชีวิตของเช้านี้มีแค่สองคน ที่เหลือคือหลับอยู่ไม่ตื่น อันนี้คือวิวตอนเช้านะดูดิ โอ้ยสวยมากระหว่างรอ นี่นะคะชุดใส่บาตรนะคะ เกือบไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าเขาลืม ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาถ่ายรูปที่ออนเซ็นก็เลยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฟองอันนี้ อันนี้เราเปิดฟองแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวเช้านะคะ ได้สั่งมาตั้งแต่เมื่อวานที่มาถึงที่พักนะคะ อันนี้นะคะเซตปังปิ้ง
มีมี dip เป็นสังขยาอย่างเดียวเหรอคะ ใช้ทีละอันแหละ ต้องวอปปิ้งทีละอัน
นี่นะคะ ก็คือถ่ายรูปกันจนขนมปังไหม้
ขนมปังไหม
ไหม้ไปแล้วหนึ่งชิ้นจ้า
เป็นขนมปังแอฟริกันอเมริกัน
อันนี้ยังยัง
ย่างแล้ว
น่ารัก
เห็นไหม พิงเวอร์ชันอะคูสติกเหรอ
ข้าวซอยพี่กับพี่ธง
เออบ
นะคะเชิญครัช
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ข้าวต้มด
โอ้ย
อุ้ยดูดีอ่ะ
ี
มั่นใจนะว่าอร่อย
ฝากเลยนะคะ
อันนี้ผลไม้นี่คือให้แถมให้เหรอคะ
มันมาเป็น
หรือมีมีให้
มันมา
เซตมาเป็นเซต
อยู่แล้ว อ๋
อ๋อ
เฮ้ยกูดเบอร์รี่
อ
เฮ้ยด
อะ
ี
จัดจัดเซตหน่อยไหม
อุ้ยดีมาก
อ่ะอ่ะ
ดีมาก อันนี้ข้าวซอยแล้วก็ไข่กระทะ
จัดเซตจัดเซต
จัดเซตจัดจัดจัด composition
อืมดีมาก เป็นไงหมูหวานอร่อยปะ
อืม
ดีดีเขาโคตรเผ็ดเลย
อืม
ขออยู่ช่วงนึง
อืม ดีน้ำซุปดี
เนาะ
อืม เครื่องก็แน่นข้าวซอยดีไหม
ดีเผ็ดด้วย
ดี รู้สึกว่า
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ จุนก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะมาเก็บของที่ห้องพักนะคะ จะบอกว่าที่พักที่นี่คือดีมาก คือทุกอย่างดี วิวดี อาหารดี บรรยากาศดี โอ้โห คือเยี่ยมมาก ดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ